สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง monster ตัวใหม่นะครับผมอ่าก็ได้มีการเปิดเผย skill มาแล้วนะครับว่า skill ของน้องเป็นจังไดบ้างนะครับผม ต้องบอกก่อนเลยว่านะครับว่ามันปล่อยมาเร็วเกินคาดเหมือนกันนะ วันไม่คิดว่ามันจะปล่อยมาเร็วขนาดนี้นะฮะ ก็ถือว่าปล่อยมาเร็วเวอร์ๆนะครับผม น้องเพิ่งมา teaser เมื่อเมื่อวานก่อนเองมั้ง เมื่อวันสองวันเองมั้งนะครับผม แล้วก็ปล่อยตัวของ skill ออกมาแล้วนะครับผม ทีเนี้ยหลายคนก็คงจะถามมาเนาะว่า แล้ว monster ตัวใหม่มันจะมาวันไหนนะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณอาทิตย์หน้าแหละนะครับผมไม่น่าจะเกินอาทิตย์หน้าหรอกครับ คอมทูไม่น่าจะปล่อยให้เราแบบรอเกอร์จนขนาดนั้นนะครับผม ก็ใครที่แบบเอ่อมีสกง scroll หรือยังไม่ได้ดอง scroll ก็เตรียมตัวดองไว้นะครับผมประมาณนี้เนาะ โอเค ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาพูดถึง skill ของตัวมายากลนะครับผมเชิดหุ่นนะฮะอ่ามายากรมายากรมายากลอะไรฮัลโหลมายากรเชิดหุ่นนะครับผมเป็นนักเชิดหุ่นเนาะก็ผมชอบนะ ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยมี monster อะไรแบบประมาณนี้เรารู้สึกว่ามันมันเท่ดีนะครับด้วยความที่น้องเป็นผู้หญิงด้วย แล้วก็การแต่งแต่งตัวเนี่ยผมชอบแบบนี้อยู่แล้วไงคล้ายๆกับโจ๊กเกอร์หน่อยๆนะครับแล้วก็มีอ่าเด็กเด็กเด็กดอยนะเด็กดอยอยู่ข้างไข่นะสองตัวนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจดีแค่แค่ธีมของ monster ก็สวยแล้วนะครับทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า skill ของ monster ที่หลุดออกมาเนี่ยเป็นธาตุไฟเนาะมัน work แค่ไหนมันเกรียนหรือเปล่าแล้วมันเก่งไหมนะครับอันดับแรกเลย skill ที่หนึ่งครับจะเป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็มีโอกาสนะครับผมไม่ใช่มีโอกาสสิเป็นการเพิ่มเกรดของตัวเองเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีศัตรูเด้งเกรด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการวางระเบิดสอง turn นะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะ stun ด้วยนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะ skill ที่สองก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับผมส่วนมาต่อไปครับ skill ที่สามครับ เป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวครับแล้วก็เป็นการถอน buff ฟ้าออกทั้งหมดเลยนะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยนะฮะมันจะเป็นการสร้าง buff ลูกโซ่นะครับผม buff ลูกโซ่เป็นเวลาสอง turn buff ลูกโซ่คืออะไรสมมติในกรณีที่เราจะล้าง buff แดงของศัตรูออกแต่ว่าถ้าเราจะล้างเนี่ยมันจะต้องเป็นการล้าง buff ลูกโซ่นี้ออกก่อนนะครับมันถึงจะล้าง buff แดงอย่างอื่นออกได้ซึ่งในเกมอะยังไม่มียังไม่มีถึงขั้นถอน buff แล้วก็มีการบล็อกบล็อกในเรื่องของการล้าง buff ยังไม่มีแบบนั้นนะครับซึ่งเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยรู้สึกว่ามันเป็น skill ที่โกงนะแค่ skill ที่สามผมก็มองว่ามันโกงแล้วอะแล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นผมเดานะ monster ตัวนี้เป็น monster สาย โจมตีครับ <laughs> ทำไมถึงมองว่าเป็น monster สายโจมตีก็ไม่รู้สิมันมันบ่งบอกได้ว่า skill ที่สองของน้องเนี่ยคือปกติ monster damage จากระเบิดเนี่ยส่วนมาก monster ที่วางระเบิดเนี่ยจะเป็น monster โจมตีซะส่วนใหญ่นะครับผมก็รู้สึกว่าเอ้ย monster ตัวนี้น่าจะเป็น monster โจมตีนะแต่ที่เรามาเดากันก่อนว่า monster ตัวนี้ speed ต้นจะสูงไหมเพราะถ้า speed ต้นสูงเท่ากับว่ามันจะทำ rune ง่ายมากจริงปะแล้วมันก็เป็นการถอน buff ด้วยมีการในเรื่องของแจก buff ลูกโซ่ด้วยซึ่งมันจะเป็นอันที่โกงพอสมควรนะครับผมทีเนี้ยตัวของน้องเนี่ยยังสามารถ create หรือสามารถดีไซน์เนี่ยให้ไปเล่นสายระเบิดได้ด้วยทำให้เหมือนกับประมาณว่าเอ้ยมันสามารถเล่นคู่กับตัวของพวก Oracle ธาตุลมได้ เป็นสายตีมระเบิดได้ ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความน่าสนใจ แล้วก็ skill ที่สองของน้องเนี่ยมันมีการทำให้ stun ด้วย อย่างเงี้ยก็น่าสนใจอีก มันอาจจะเล่นเป็นตัวแบบ เราอาจจะไม่เน้นไปทางลบ buff ก็ได้ เราอาจจะเล่นเป็น phase ของการวางระเบิด หรือการทำให้ stun แบบนี้เป็นต้น ซึ่งผมมองว่าเรื่องของ skill ที่สองผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะเป็นการตีศัตรูไหมอ่ะมันอาจจะเป็นการวางระเบิดแล้วก็มีโอกาสในการติด stun เฉยๆอาจจะไม่ได้เป็นการตีอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าถ้าเป็นแบบนั้นก็โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นการตีมีการที่จะใส่ stun ควบไปด้วยไหมจะ work ก่อนหรือเปล่า อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผม แล้วก็ skill ที่หนึ่งครับ skill ที่หนึ่งอ่ะเป็นการตีแล้วก็เร่งเกจตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ปะซึ่งไอการตีเร่งเกจของตัวเองอ่ะมันจะอารมณ์คล้ายๆกับ Oracle แต่ทีนี้มันไม่ได้มีเงื่อนไขเหมือน Oracle ครับเพื่อนๆเงื่อนไขของ Oracle ก็คือเป็นการตีเร่งเกจก็จริง แต่ว่าเงื่อนไขของ Oracle คือต้องตีติด critical จริงปะถึงจะเป็นการเร่งเกจแต่ตัวเนี้ยคือแค่ตีเฉยมันจะได้เกจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย ทีเนี้ยเรามาพูดถึงภาพรวมกัน เพื่อนๆลองคิดสภาพดูว่าถ้า monster ตัวเนี้ยตีแล้วเร่งเกจให้ตัวเองเรื่อยๆ การวน turn ของมันจะเร็วมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าเราทำ speed สูง แล้วก็ถ้ามีตัวของ buff speed เข้ามาแซมด้วยเนี่ย เพื่อนๆคิดว่ามันจะเร็วมากน้อยแค่ไหนกันบ้าง การวน turn ของสกง skill ผมมองว่าถึงขั้นโกงได้เลยอ่าในมุมมองผมมองว่าถึงขั้นโกงได้เลยแหละ เกรียนเลยแหละ แค่วางระเบิดกับ stun ผมก็ว่าแบบโกงเกินไปแล้วอย่างเงี้ยอืมเพราะว่าการวางระเบิดสมมติวางไป turn ปั๊บเนี่ยแล้วก็ติด stun เนี่ยเหมือนกับคุณตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งคุณโดน stun จากระเบิดอีกรอบหนึ่งด้วยนะ เท่ากับว่าเหมือนกับการ stun สอง turn นั่นเองนะครับผมแล้วทีนี้ถ้า cooldown skill เนี่ยอยู่ที่ประมาณสาม turn เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันจะวน turn กลับมาไวมากเพราะคุณโดน stun ไปสอง turn แล้วจริงปะอ่าแล้วก็ถ้าเราตีเร่งเกจมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้ตัวของมันเองอ่ะมีการเพิ่มเกจเรื่อยๆนั่นเอง ตัวเนี้ยสามารถ design rune ได้เยอะมากๆ swift ได้ stun ได้ อี เอ็กซ์ ได้ครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมันน่าจะมีความแบบกิมมิคน่าเล่นพอสมควรนะครับผมอ่าประมาณนั้นนะครับ แต่ทีเนี้ยแค่ธาตุไฟยังเป็นแบบนี้ผมกำลังจินตนาอยู่จินตนาการอยู่ว่าธาตุน้ำธาตุลมและแสงมืดเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบไหนกันบ้าง มันจะเป็น monster สายแบบยังไงบ้าง ส่วนมากเนี่ยจะมาแบบเนี้ยจะเป็น ซี ซี ซะส่วนใหญ่นะครับผมจะเป็น ซี ซี ซะส่วนใหญ่ ผมคิดว่าเอ้ยมันมีความน่าสนใจหรือแบบ monster skill เนี่ยมันจะแตกต่างจากแบบเดิมไปมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างนะครับผมอ่ะก็นี่เป็นการคาดเดาของวันนะ แต่วันคิดว่าเอ่อธาตุไฟน่าเล่น วันคิดว่าธาตุไฟน่าเล่นเยอะมากๆเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆคิดยังไงบ้างนะครับ ใครที่มองว่าไอ้ตัวนี้มันเก่งหรือโกงยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว see you next time นะจ๊ะบุยบุย